Animal Speak พี่อาร์ตกำลังดูไก่พอดีเลย
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ต
สวัสดีครับผม
นี่น้องปาร์คแล้วก็นี่พี่อาร์ตนะปาร์ค
โอ
วันนี้ไก่ที่เราจะได้ดูกันเป็นไก่อะไรครับพี่อาร์ต
้
เป็นไก่แจ้ครับ
ไก่แจ้ปาร์ครู้จักไก่แจ้เปล่า
ไม่รู้จักหรอกครับไก่แจ้รู้จักแต่ไก่จ๋า
ไก่จ๋าไงอะ
ไก่จ๋าไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เสียงหมออ้อยร้องไห้ไม่เอ้าไก่จ๋าไม่ใช่นี่ไก่แจ้ไก่แจ้เนี่ยมันประวัติความเป็นมามันเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วไก่แจ้เราเนี่ย
ครับ
มีมานานตั้งแต่สมัย100 กว่าปีที่แล้วนะฮะ
โอ้
มีคู่บ้านคู่เมืองเรามาแล้วก็มันเป็นการพบโดยบังเอิญนะครับ
ครับ
เนื่องจากไก่แจ้ของเราเนี่ยปกติก็สวย
โอ้
ครับ
ครับ
หน้าตาน่ารักอยู่แล้ว
ครับ
แล้วคนพอเห็นสิ่งของที่ดูหน้าตาน่ารักแบบนี้ฮะก็มักจะนำไปถวายวัดเพื่อให้พระท่านได้เลี้ยง
ครับ
อ
นะครับ
อ๋อื
ม
แล้วก็แต่ละบ้านแต่ละบ้านในสมัยนั้นก็มาถวายไก่แจ้กันเยอะไก่แจ้เนี่ยแต่ละบ้านก็ผสมพันธุ์กันเองในวัดนะครับจนกระทั่งเกิดความผิดปกติทางสายพันธุ์
ครับ ครับ ครับ
ทำให้ไก่ตัวเล็กลงเรื่อยๆครับ
ครับมันเป็นลักษณะของการผสมเลือดชิด
อ๋อคือ
ใช่
คือเหมือนกับว่าเอา
เอาสายพันธุ์เดียวกันมาผสมกัน
เขาอาจจะถวายแบบ 3-4 คู่แล้วผสมไปผสมมาใช่ไหมครับเหมือนกับเอาลูกผสมกับแม่พ่อผสมกับลูกความพิการทางยีนเนี่ยก็จะถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวที่ใหญ่ๆก็กลายมาเป็นตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงก็กลายเป็นไก่แจ้
ใช่ครับ ก็เป็นไก่แจ้ที่เราเห็นนะครับ
แล้วที่บอกว่า ไก่แจ้ญี่ปุ่นเนี่ยไก่ญี่ปุ่นมันคือไก่ตัวเดียวกันไหมครับ
อ๋อ
มันเป็นไก่ตัวเดียวกันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วที่เขาเรียกญี่ปุ่นนี่เพราะญี่ปุ่นนะเอาไก่เราไปพัฒนาสายพันธุ์
อ๋อ
อ๋อ
ที่ประเทศเขานะครับ
ครับ
อ๋อ
ไก่แจ้ของคนไทยเนี่ยเราเห็นกันจนแบบชินตาแล้วแ
ทุกวัน
จนเบื่อเลย
ต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นของแปลกเพราะเขาเป็นเมืองหนาวเขาก็เลยเอาไปเลี้ยงเหมือนเป็นไก่เลี้ยงเล่นที่บ้านเขาเนี่ยแหละครับแล้วเขาก็คิดพัฒนาสีสายพันธุ์ให้มันเกิดรูปฟอร์มที่สวยงาม
ครับ
อ๋
เป็นมาตรฐาน
อ๋อ
อ
นะครับ
เราลักษณะเด่นๆของไก่แจ้ที่เป็นไก่สวยงามเนี่ยเขามีลักษณะเด่นๆอะไรบ้างครับ
สังเกตยังไงครับ
ก็สังเกตเริ่มแรกเลยที่เราเห็นเด่นชัดก็คือ
ครับ
ที่หงอนนะฮะที่หงอนจะเป็นหงอนจักรไก่แจ้เราจะมีหงอนจักรนะครับ
ครับ
หงอนจากเป็นยังไงครับ
หงอนจักรก็
นี่
จะเป็น
ไงเป็นหงอนลักษณะเป็นรูปจักรแบบจักรวงๆอ่ะใครดูเปล่า
รูปจักร
ไม่ใช่แล้ว
จะเป็น
นี่ไงเป็นหงอนลักษณะเป็นรูป
รูป
จักร 4-5 จักร
ครับ 4-5 จักร
นะครับก็นับ 1จักร2จักร3จักร4จักร5จักรนี่เป็นลักษณะที่ดีของไก่แจ้
ไก่แจ้นี่มีน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ได้หรือเปล่าครับ
ถ้ามีน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้อย่างเช่น3จักรหรือ6จักรนี่ก็มีความสวยน้อยนะครับ
เพราะ 5 จักรนี่มันเป็นลักษณะที่กำลังดี
แล้วก็อะไรอีกครับ
กำลัง
กำลังเหมาะสมกับหัวของเขาไงเพราะถ้า3จักรก็จะน้อยไป6จักรก็จะเยอะไป
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ต่อมาเราก็จะดูอยู่ที่สีขน
ขนแน่นอน
ถูกต้องไหมอย่างไก่ตัวนี้เราเรียกว่าสีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์
เบญจรงค์ก็จะ
เบญจแปลว่าอะไร
เบญจาแปลว่าอะไรอ่ะ
นะ 5สี
5
อ๋อ
แสดงว่าไก่ตัวนี้ต้องมี5สีนับสิปลาครบหรือเปล่า
ครับก็จะเริ่มก็
ห้าสี หนึ่ง
จะมีสีแดงแดงทับทิมนะครับ
สีแดง
แล้วก็จะมีสีงาช้าง
งาช้าง 2
สอง
2และ3ก็จะมี สีเหลืองนะครับสีเหลืองที่อยู่บริเวณปลายขนเนี่ย
ครับ
สาม
3
ปลายขนครับแล้วก็จะมีสีดำ
สีดำ4
สีสุดท้ายก็คือสีเขียวที่เห็นเหลือบ
สี่ อ๋อ มันดูสะท้อนแสงมาก
อ๋อเหลือบ
ๆใช่เหลือบๆ
มากเลย
ๆอ๋อครับ
สะท้อนสะท้อนนี่แหละฮะเขียว
อ๋อครบห้า
5 เอาสีขาวไม่นับครับพี่อาร์ต
ๆสีขาวอยู่รวมอยู่กับสีขาวงาช้าง
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
แหม่5สีแต่แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นอีกสีหนึ่งเพราะว่าสีไม่เหมือนกันเลยจริงต้อง
ครับ
อืม
เป็นอีกพันหนึ่ง
ใช่อันนี้เป็นสีทองครับ
ผมว่าในข้อตรงเนี้ยน่าจะมีเยอะกว่านี้อีกใช่ไหมฮะ
ใช่ถูก
เรา
โอ้
ต้องครับ
เข้าไปดูข้างในดีกว่าเพราะว่าผมเห็นแค่3สีก็แบบเฮ้ย
อยากดูแล้วครับหมออ้อย
อันนี้แค่ตัวอย่างใช่ครับ
สวยละ น่าจะต้องมีอะไรที่สวยกว่านี้อีกเยอะแน่เลย
มีเยอะใช่ครับ
โอ้
โอ้ยปั๊ก
โห
ไก่เต็มหมดเลยดูดิ
โอ้โห
สีสันเพียบหมดเลยเนี่ย
อย่างแรกเลยเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ดูเป็นไก่สีดำนะฮะเป็นไก่ไทยสมัยโบราณ
โหเบสิก
ก่อนที่จะมีสีต่างๆใช่เป็นสีเบสิกเลย
มันเริ่มต้นจากสีดำเนี่ยแหละ
เนี่ยสีดำ
ดูตัวนี้มีคิ้วเท่ด้วยอ่ะดิ
ใช่
อ๋อ
คิ้วอย่างเท่
อ๋อ
มีคิ้วด้วย
คิ้วชี้ขึ้นบน
เขาจะมีคิ้วมีขอบตาดำแบบนี้ฮะ
ครับ
ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือไก่ดำนะครับ
ครับ
อันนี้คือสีเบื้องต้นเลย
ใช่นะครับจากนั้นก็มาดู
อ๋อ
สีขาวกันสีขาวเนี่ยฮะ
basic basic โอ้โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
ดูซิ สวยไหมตัดกันเลยฮะ
ขาวดำตัดกันเลยอันนี้ตัวผู้
อ๋อ
อันนี้ตัวเมีย
ใช่ครับ
อ๋อ
พี่อาร์ตเดี๋ยวเอาตัวเมียมาเทียบให้ปาร์คดูเดี๋ยวครับว่าตัวผู้ตัวเมียมันดูต่างกันยังไง
โหดีเลยครับ
อ่ะ
เด็กเขาจะได้เข้าใจ
ครับ
มีสีดำก็จะมี
เราดูตัวเมียสีดำก่อนปาร์คสังเกตง่ายๆเลยสัตว์ตัวผู้
ครับ
จะสวยกว่าตัวเมีย เห็นไหม ตัวผู้เนี่ยหงอนจะสวยสีแดงแป๊ดเลยตัวเมียหงอนจะเล็ก
ใช่ใช่ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตัวผู้ต้องการเหมือนกับให้ตัวเมียมาผสมพันธุ์กับตัวเองได้เนี่ยคือ
อ๋อก็ต้องมีความหล่อเหลา
ต้องมีความหล่อคราวนี้เนี่ยเราดูตัวผู้ตัวเมียเสร็จแล้วดูสีขาวสีดำเสร็จแล้ว
ใช่
สีที่เขาพัฒนามาเนี่ยที่เยอะแยะเนี่ยมันจะแบ่งเป็นยังไงบ้างครับ
สีไก่แจ้ที่เราพัฒนานะครับหลังจากที่เรามี2สีแรกนี้แล้ว
ครับ
ก็จะพัฒนาออกเป็น2ลักษณะก็คือเป็นสีไก่ไทย กับสีสากล นะครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเก็บเข้ากรงก่อน
สีไก่ไทย
โอเคครับ
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับโซนที่เป็นลักษณะสีไก่ไทย
โอ
ใช่ครับ
แล้วสีไก่ไทยกับสีไก่สากลที่พี่อาร์ตบอกเนี่ย
้ มันแตกต่างยังไงครับ
มันมีความแตกต่างกันยังไงระหว่างสีไก่ไทยทำไมถึงเรียกว่าสีไก่ไทยมันมาจาก อะไรอ่ะ
สีไก่ไทยนี่เราดูลักษณะของสี
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะที่เขาพัฒนามาจากไก่ป่าขอ้งประเทศเรานะฮะ
โอ
อ๋อคือเริ่มต้นจากไก่ป่า
ใช่ก็จะมีชื่อคล้ายๆพันไม้นะครับแล้วก็บางชื่อก็เป็นลักษณะเหมือนชื่อของไก่ป่า
อ๋
ครับ
นะครับเริ่มจากกรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับที่เราเรียกว่าสีไก่ป่าเหลืองนะครับ
อ ทำไมถึงเรียกว่าป่าเหลืองครับ
เพราะว่าสร้อยคอและขนระยะของเขานะฮะตรงขนหางขน
ฮะ
ครับ
กรงกกหางเนี่ย
ครับ
ฮะ
จะมีสีส้ม
สีส้ม
ส้มแดงหรือ ยิ่งอายุมากขึ้นก็จะยิ่งเหลืองมากขึ้นเรื่อยๆ
โอ
เป็นลักษณะประจำพันธุ์ของเขา
้
ลักษณะมันเป็นสีไก่ป่าเลยปักไก่ป่าจะเป็นสีอย่างนี้แหละถ้าปักไปเดินป่าจะเจอไก่ก็สีอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ไก่แจ้มันจะย่อส่วนของไก่ป่ามาอีกทีนะครับ
อ๋อ
ครับ คราวนี้ตัวผู้ตัวเมียสีจะแตกต่างกันแล้วไม่เหมือนสีขาวกับสีดำที่ดูเหมือนกันหมด
อ๋อ ใช่
ใช่
อันนี้ตัวเมียสีจะออก
อ่อนๆกว่าสีอ่อนกว่า
อ่อนกว่าคือบางคนไม่รู้ก็นึกว่าเป็นคนละสายพันธุ์กันแต่จริงๆก็คือต
ใช่
สายพันธุ์เดียวกัน
ัวผู้ตัวเมีย
ถัดมาตรงนี้ จะสี
โอ้ตัวนี้ออก
ที่เราเห็นตั้งแต่ตอนเข้ามานะฮะก็เขาเรียกว่าสีอะไรเบญจรงค์
ครับ
เบญจรงค์ก็จะมีสีขาวงาช้างสีแดงทับทิมสีเขียวสีดำแล้วก็สีเหลืองนะครับที่เราเห็นมีทั้งเพศผู้และเพศเมีย
เพศเมียออกเทาๆนะครับ
ใช่เพศเมียก็จะมีลวดลายเป็นขน น้ำตาลขีดเทานะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะ
ครับ
ถัดมากรงนี้ ก็จะเป็น สีโนรีฮะสีโนรี
สีโนรี
สังเกตได้ง่ายว่าสีโนรี
โอ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วโนรี
้ โนรีคือสีแดง
ภาษาไทยแปลว่าสีแดง ใช่ครับ
อ๋อ
ขนคอเขาจะสีแดงแล้วสังเกตได้ว่าสี
ตรงปลายขนมันจะมีสีเขียวๆ
จะมีเขียวๆปลายเขียวสลับเป็นเลื่อมๆนะฮะและหน้าอกเขาจะลายเป็นสีลายแดงๆสังเกตได้จากตัวผู้จะเห็นได้ชัดส่วนตัวเมียก็
อ๋อ ครับ จะออกน้ำตาลน้ำตาล
จะเป็นสีน้ำแดงน้ำตาล
หมออ้อยครับแต่ว่าทำไมที่นี่มันมีไข่ด้วยครับเนี่ย
ไข่เยอะซะด้วยตัวเนี้ยหมูสงสัย
โอ้ใช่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 
ลูกดก
โอ้ โอ้ โอ้หมออ้อยทำไมมันเบาอ่ะ
ไอ้นี้เนี่ยมันไม่ใช่ไข่จริง
โอ้
ลักษณะมันเหมือนไข่จริงเลยเห็นไหมแต่ว่ามีรูนี่ป้าดูดิมันมีรูเห็นไหม
โอ้ เอามันเป็นไข่ปลอมใช่ไหมครับเนี่ย
ไข่ปลอมที่ใส่ไข่ปลอมไว้อะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับไข่ปลอมนี้เป็นไข่พลาสติกเอาไว้ในการหลอกไก่ตัวเมีย ที่มาคอยจิกไข่ตัวเองกินเพราะว่า
อ้าว
เวลาเขาไข่มาแรกๆเนี่ยจะมีสารคัดหลั่งของเขาหรือว่าน้ำเมือกที่ออกมา
ครับ ครับ
จากก้นเขาอะนะครับ
อ๋อ
ไก่เขาก็เลย จิกกินเลยเพราะว่ามันนุ่มมันกำลังแบบอร่อยมันอุ่นๆนะเพื่อเป็นการรักษาไข่ที่ออกมาใหม่ๆ
อร่อย ครับ ก็เลย
เราก็เลยต้องใช้ไข่ปลอมหลอกไว้
เพราะตอนแรกดูเนี่ยเหมือนไข่ไก่มากเลย
โอ้ใช่ใช่ครับ
สีมันเหมือนไข่ไก่เลยแต่ผมว่าไข่มันจะใบใหญ่กว่า
ใช่ ไข่มันจะไปใหญ่หน่อยนึง
จะใบใหญ่ไปหน่อยไข่ไก่แจ้มันจะเล็กกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปดูไข่จริงมีไข่ให้ปาร์คดูไหมฮะ
้
มีครับ
อ๋อเดี๋ยวเข้าไป
โอ
เดี๋ยวเราเข้าไป
้
ดู
ดูกัน
ดีมากนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นปลาเข้ม
ปลาเข้ม
ก็จะมีลักษณะขนคอเป็นสีแดงเหมือนกันครับแต่ว่าจะแดงไม่มากเหมือนกับโนรี
ครับ ครับ
อ๋อ
นะฮะจะเป็นสีออกน้ำตาลแดงแล้วก็หน้าอกเขาก็จะเป็นสีดำจะไม่มีลายเหมือนกับโนรี
อืม อ๋อ
ต่อไปอันนี้เขาเรียกว่าสีกาบหมาก
กลับมา กาบหมากนี่มันมาจากอะไรอะครับ
เราเรียกสีกาบหมากก็เพราะว่าสีเขาออกขาวๆคล้ายๆกับกาบของหมาก นะ
อ๋อ
อืม
ครับเป็นชื่อของพันไม้
อ๋อเพราะ
อ๋อ
เพราะว่า
โบราณเนี่ยเขาจะเทียบสีจากธรรมชาติสิ่งใกล้ตัว
จากไก่แจ้จากธรรมชาติใช่ครับ
อืมอ๋
อ่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอามาเรียกเป็นชื่อสัตว์ชื่อไก่
อ
อืม
แจ้ ตรงนี้ก็จะเป็นสีคล้ายๆกาบหมากขาวเหมือนกันแต่มันจะมีสีน้ำตาลปนนิดนึง
อ๋อ ขอทางครับ อ๋อปนด้วย
อ๋อมีสีน้ำตาลแซม
ใช่คราวนี้เรียกว่ากาบอ้อย
อ๋อ
มันอยู่ในกลุ่มโทนเดียวกับกาบหมาก
อ่า
อืม
นะครับก็เป็นสีไก่ไทยที่เราเรียกชื่อคล้ายๆกับพันไม้เหมือนกันนะครับ
ครับ อืมโซนนี้จะเป็นโซนแบบออกขาวนิดนึง
อ๋อ
ใช่โซนหวานๆโซนอ่อน
โซนแรกจะเข้มอ่า โซนนี้สีพาสเทล
อันนี้เป็นไก่สีเหลืองหางขาว
ไก่สีเหลืองหางขาว
ใช่
ไก่สีเหลืองหางขาว
ใช่ครับ
ชื่อนี้มันเหมือนไก่ชนไหมฮะ
ใช่ครับมาเป็นดัดแปลงผสมเลียนแบบมาจากสีไก่ชน
อ๋อ
นะครับ ซึ่งเดิมทีเป็นไก่ที่หายาก
ครับ
นะครับแต่ว่าใช่ใกล้สูญพันธุ์
ใกล้สูญพันธุ์ แล้วก็เพิ่ม
ใช่พี่ก็มาพัฒนาสายพันธุ์ต่อ
พัฒนาเอา ครับ
เพื่อให้เกิดเป็นเหลืองหางขาวเนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ยครับ
ต่อไปก็มาถึงไก่ที่พี่อาร์ตเรียกว่ากลุ่มของไก่สีสากลครับ ที่เรียกกันแบบนี้ก็เพราะสีที่เราจะได้เห็นกัน เป็นสีที่ชาวต่างชาติรู้จักและคุ้นเคย ซึ่งที่นี่ก็มีทั้งสีลายบาร์ซึ่งที่มาก็มาจากสีสันของไก่เนื้อพันธุ์ต่างประเทศพันธุ์หนึ่งครับ ไก่โกโก้กระที่สีพื้นของลำตัวคล้ายกับสีของโกโก้ ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่พัฒนาจนได้สีแบบนี้ครับ และตัวสุดท้ายที่พี่อาร์ตเอามาโชว์ก็คือไก่แจ้สีทองนั่นเองครับ
เป็นไงปาร์คสีไก่ไทยแล้วก็สีสากล
เยอะแยะมากมาย
เห็นแล้วใช่ไหม
ครับ
สีไก่ไทยเนี่ยตัวผู้ตัวเมียจะค่อนข้างมีความแตกต่างกันส่วนสีไก่สากลเนี่ยตัวผู้ตัวเมียจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่
ครับ
คราวนี้เราพอรู้สีคร่าวๆแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมดีกว่าปาร์ค
อะไรครับหมออ้อย
ก็ที่ปาร์คสงสัยเรื่องไข่เมื่อกี้ไงที่พี่อาร์ตบอกไข่จริงมันจะมีเหมือนเล็กกว่าแล้วก็จะมีเมือกออกมาเวลาเขาออกใหม่ๆ
จะอุ่นๆ
จะอุ่นๆคราวนี้เราเก็บ
เก็บมาแล้วฮะเรา
เวลาเขา ออกเสร็จปุ๊บเก็บละ
ก็จะแห้งไข่ก็จะแห้ง
โอ้
แห้งละ
ครับ
พี่อาร์ตก็เอาไปรอฟัก
เอาไปเตรียมฟัก
เตรียมฟัก
โอ้เราปล่อยให้มันฟักเองไม่ได้ครับ
ถ้าเราทำเป็นลักษณะแบบเป็นฟาร์มแบบ ที่พี่เลี้ยงเนี่ยก็เราจะต้องเก็บเอาไข่ไปฟักในตู้ครับเพื่อความสะดวกในการไก่เอาจะออกเป็นพร้อมกันแล้วเป็นรุ่นเดียวกัน
ครับ อืม โอ้ตู้อุณหภูมิเหรอครับ
ตู้ฟักครับตู้ฟักไข่
ตู้ฟักมันก็ควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้น
ควบคุมอุณหภูมิครับ
ครับ โอ้อยากเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าทำยังไง
โอเค
ให้พี่อาร์ตพาไป
ได้เลยครับ
ครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับไปเลย
ครับ
หมออ้อยครับเมื่อกี้บอกว่าจะพาผมมาดูวิธีการฟักไข่แต่นี่เรามาห้องครัวทำไมครับจะมากินข้าวแล้วเหรอครับเนี่ย
ก็เราจะเอาไข่มาต่อแล้วก็ทำไข่ดาวให้ป๊ากินไง
แฮ่
ไม่ใช่ เขามีตู้ฟักไข่ในนี้
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
นี่ไงพี่อาร์ตบังมิด
นี่ไงครับ ด้านหลังนี่ครับ
อ๋อนี่ไง
อันนี้เป็นตู้เกิดนะครับส่วนตู้ฟักนี่อยู่ในนี้
โอ้ผมนึกว่าเป็นตู้ธรรมดาซะอีกอันนี้
เรา
รู้จักไหมครับว่าตู้เกิดกับตู้ฟัก
รู้จักไหม
ตู้ฟักตู้เกิดยังไงครับหมออ้อยมันแยกกันทำไมอะครับ
เรามาอธิบายก่อนข้างล่างเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยคือตู้ฟักคืออย่างพี่อาร์ตเนี่ยเวลาไปเก็บไข่มาพี่อาร์ตก็จะเอาไข่มาใส่ในตู้ฟักก่อนคราวนี้พอฟักถึงระยะเวลาหนึ่งใกล้จะออกเป็นตัวพี่เขาก็เลื่อนขึ้นมาบนตู้เกิด
อ๋อเพราะว่าเพื่อความอุ่นหรือเปล่าครับความ
เพราะว่าอะไรปาร์ค เพื่อจะได้สังเกตง่ายๆไงถ้าอยู่ในนี้ปาร์คมองเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็น
ถ้าออกมาเป็นตัวแล้วอยู่อย่างนี้เป็นไงไก่ตกหมด
ใช่
ก็เลยต้องเอามาไว้ข้างบน
อ๋อ
ใช่ไหมครับพี่อาร์ต
ใช่ครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ
ครับ
อุณหภูมิของตู้เกิดเนี่ย
ครับ
มันจะอ่อนกว่าอุณหภูมิของตู้ฟักประมาณสัก 2-4 องศา
ครับ
เซลเซียสนะครับ
ปกติตู้ฟักเนี่ยใช้กี่องศาครับ
38-40 องศาเซลเซียส
ประมาณนี้
อยู่ที่ประมาณนี้แล้วเขาต้องการอุณหภูมิที่นิ่ง
ครับ
นะครับไม่ต้องกลับส่วนนี้นี่มันเป็นตู้อัตโนมัติ
เก็บอุณหภูมิเอาไว้
ครับ
มันจะกลับไข่ตลอดอันนี้จะต้องเป็นไข่ที่วางเฉยๆโดยเราหันเอามุมที่เขาเจาะขึ้นมาให้เราเห็นได้ว่าเขาจะเกิดแล้วเนี่ยให้หงายขึ้นเราก็เอาตรงนั้นแหละครับ
วางขึ้น
หงายขึ้นหงายขึ้นครับ
เดี๋ยวหัวเขาคว่ำใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวหน้าเขาจะคว่ำลงไปมันทำให้ออกลำบาก
ครับปกติพี่อาร์ตเวลาเก็บไข่มาอยู่ในตู้ฟักเนี่ยใช้เวลากี่วันนะครับ
การฟักไข่ปกติแล้วถ้าเป็นไก่แจ้เนี่ยเราจะฟักอยู่ราวๆช่วงระยะเวลา 18 วันถึง 21 วัน
ครับ
ไข่ก็จะเริ่มเป็นตัวนะครับ
ครับ
แล้วยิ่งอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยไก่อาจจะฟักเร็วขึ้นก็คืออยู่ในช่วงนี้เหมือนกันแต่อาจจะเป็นวันที่ 18 19 ก็ออกแล้ว
ก็จะฟักเร็วหน่อย
เมื่อกี้ผมเห็นพี่อาร์ตกับหมออ้อยอะคุยกันเรื่องแบบกับไข่อย่างเงี้ยครับผมเคยเห็นในการ์ตูนที่แม่มันจะเอาตัวกกไข่เอาไว้แล้วลูกก็จะฟักออกมาทำไมมันเราต้องเอามากับไข่ไปมาอย่างนั้นด้วย
คราวนี้อธิบายก่อนเลยตู้ฟักนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิเท่าไหร่
40 องศา
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยอุณหภูมิตัวแม่ไก่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 องศาเหมือนกัน 40 บวกลบนิดหน่อย
ใช่
จะค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวตู้ฟัก แล้วเวลาแม่ไก่นั่งกกไข่ใช่ไหมฮะบางทีอ่ะถ้าสังเกตดีๆ
ไข่จะกลิ้งไปมา
แม่เขาจะทำขาแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาหนีบไข่แล้วก็กลิ้งให้ไข่มันพลิกพอเข้ามาในตู้ฟักปุ๊บเราก็เลยใช้กระบวนการเลียนแบบในธรรมชาติอัตโนมัติคือมีการพลิกไข่ เราไม่ต้องมานั่งพลิกเองไงแต่ถ้าในธรรมชาติแม่เขาต้องพลิกไข่พลิกเพื่อให้ได้ความร้อนแบบทั่วถึงนะครับ
ต้องครับ
สำหรับการฟักไข่ของไก่นั้นการพลิกไข่ถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่สำหรับสัตว์เลื้อยคลานไม่จำเป็นต้องพลิกไข่เพราะการพลิกไข่จะทำให้ไข่แดงทับตัวอ่อนที่อยู่ภายในไข่เสียชีวิตได้ครับ
แล้วลูกเจี๊ยบข้างในนี่ผมเห็นมันอยู่ในนี้นานแล้วครับเราเอาออกไปข้างนอกไม่ได้ครับ
เอาออกได้ครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องเลี้ยงเขาไว้ในนี้ก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งเกิดใหม่เขายังไม่แข็งแรง
อาจจะบอบบางอะครับ
ใช่
ยังปรับอุณหภูมิไม่ได้
ปรับอุณหภูมิไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เขาก็ยังกินอาหารจากไข่แดงภายในท้องเขานะครับในไข่เราต้องทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณ3วันนะครับหลังจากนั้นเราก็อาหารมื้อแรกก็คือน้ำสะอาด
ครับ
เราใช้ปากจุ่มให้เขา
กิน
เขาก็จะจิกน้ำกินเองได้เอง
ครับ
คือไก่นี่จะแตกต่างจากสัตว์ปีกประเภทอื่นอย่างนกเนี่ยเขายังกินอาหารเองไม่ได้เขาต้องให้แม่หามาป้อนแต่ไก่เนี่ยเขาคุยหาอาหารกินได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูอีกโรงเรียนแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าหลังจากนี้แล้วเขาจะมีชีวิตเป็นอยู่ยังไง
ครับไปเลยครับ
เชิญเลยครับ
ถึงแล้วปาร์ค
ถึงแล้ว
นี่แหละหลังจากไก่ออกจากตู้เกิดก็ต้องมาอยู่แถวนี้ ซึ่งอยู่ที่ไหนรู้ไหมปาร์ค
ผมขอตอบเอง
ว่า
ผมขอเดาก่อนนะ
ว่า
อยู่ไหนนะ โอ้ ผมว่าอันนี้ มันดูน่าสงสัยมันมีอะไรที่มันปกปิดเอาไว้ในนี้
เปิดดู
ผมว่ามันต้องมีอะไรปกปิดในนี้
นี่อยู่นี่จริงด้วย
เห็นไหมล่ะ
แต่ไม่ได้ปิดไว้เฉยๆไม่ให้ปาร์คทายถูกนะ
ทำไมล่ะครับ
เขามีเหตุผลในการปิดไว้
อะไรล่ะครับพี่อาร์ต
เพื่อป้องกันไม่ให้ ลมจากภายนอกมันเข้าไปนะฮะ เพราะว่าไก่เนี้ยที่เราต้องคุมเพราะว่าเราต้องการควบคุมอุณหภูมิ
ครับ
ของเขาให้ได้สม่ำเสมอ เพราะไก่เล็กเนี่ยเขาอย่างที่ว่าถ้าเป็นอยู่กับแม่ไก่เนี่ยเขาจะซุกอยู่ในอกของแม่ไก่ แต่ถ้าเรา
ต้องทำให้อุ่นเอาไว้
ใช่ถ้าเราเอามาแยกเลี้ยงอย่างนี้เราจะต้องทำให้เขารู้สึกอบอุ่น
ก็คือในนี้จะมีไฟ ปาร์คสงสัยไหมเปิดไฟให้ไก่ทำไม
เขาเพิ่มความอุ่นหรือเปล่าครับ
ใช่ก็คือเพิ่มความอบอุ่นเป็นไฟกกแล้วก็ที่เราปิดไว้เนี่ย เพื่อไม่ให้อากาศข้างนอกเนี่ยมัน
เก็บอุณหภูมิ
เข้ามามากเกินไปให้อากาศมันค่อนข้างคงที่แต่ก็ไม่ได้ปิดซะทีเดียวเพราะถ้าปิดทีเดียวมันจะร้อนเกินไปอีก
แล้วก็ไม่มีอากาศหายใจเปล่าครับ
ใช่แล้ว
แต่ว่าผมงงครับแต่ทำไมในนี้มันต้องใส่ทรายเอาไว้อะครับ
ไม่ใช่ทราย
อ้าว
นี่มันอาหาร
อาหารไก่ครับ
อาหารป่น
อาหารไก่ลูกเจี๊ยบ แรกเกิดนะฮะเราจะต้องให้อาหารลักษณะแบบป่นๆนิดนึงเพราะว่ากระเพาะเขายังไม่แข็งแรง
เขายังกิน
ผมนึกว่าใส่ทรายสิ
มีทรายเป็นอาหารป่นมีอาหารมีน้ำมีไฟ เท่านี้แหละ
ก็โอ้สามารถเจริญเติบโตได้แล้ว
ใช่
นอกจากลูกไก่หรือที่เราเรียกกันว่าระยะไก่เล็กแล้วไก่ในช่วงวัยอื่นๆก็ต้องดูแลและเอาใจใส่เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ไก่โตขึ้นมาระยะหนึ่งที่เราจะเรียกว่าระยะไก่รุ่นสิ่งที่สำคัญสำหรับไก่ระยะนี้ก็คืออาหารครับเพราะจำเป็นจะต้องนำสารอาหารไปใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกายทั้งอวัยวะภายในภายนอกรวมถึงขนด้วยครับและเมื่อไก่โตเต็มวัยหรือที่เราเรียกว่าระยะไก่ใหญ่ สิ่งที่จำเป็นในการดูแลก็คือเรื่องของสุขภาพครับเพราะไก่วัยนี้สามารถกลายเป็นไก่พ่อแม่พันธุ์ได้ต่อไปครับ
เป็นไงบ้างปาร์คไก่แจ้
สวยงามมาก
มีหลายสีสันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไก่แจ้เนี่ยอดีตก็เป็นไก่ที่เราไม่ได้สนใจอะไร
ใช่
ใช่ไหมครับเป็นไก่พื้นเมืองเรานี่แหละ
ครับ
แต่พอมีคนเห็นความสำคัญของมันเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ปุ๊บ เริ่มสวยงามเราก็เริ่มกลับมาสนใจทั้งๆที่เรามีของดีอยู่ที่มือชัดๆแต่เราก็ไม่ได้สนใจมัน
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้
ยังไม่หมดเดียวครับ
ไก่พื้นเมืองที่เราละเลยไปยังมีอีกสายพันธุ์หนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวหมอพาไปดูดีกว่า
อยากเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวเราไปกัน
ไปกันครับ
ครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่อาร์ตนะครับที่สละเวลามาแนะนำสายพันธุ์ต่างๆให้เราเรียนรู้ว่าไก่แจ้สีที่เป็นสีของไทยเป็นยังไงสีสากล
ใช่
เป็นยังไงแล้วก็ยังให้ปาร์คเนี่ยได้มีโอกาสได้เห็นตู้ฟักแล้วก็ตู้เกิดรวมถึงเจ้าลูกเจี๊ยบตัวเล็กด้วยนะครับขอบคุณพี่อาร์ตมากนะครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับว่างๆก็มาแวะเยี่ยมเยียนที่ฟาร์มใหม่นะ
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปครับไป
บาย
น่าเสียดายครับ วันนี้เวลาหมดลงซะก่อน แต่น้องๆไม่ต้องเป็นห่วง เพราะวันเสาร์หน้า หมออ้อยและปาร์คจะพาไปดูไก่พื้นบ้านอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันแน่นอนครับ วันนี้ Animal Speak ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ